มาค่ะทุกคนตอนนี้ปัดก็อยู่บนรถแล้วเนาะกำลังที่จะเดินทางไปที่สวนจตุจักรนะคะไป สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOPOR Channel วันนี้นะคะ ลูกปัดจะพาทุกคนไป Sunday Vlog ด้วยกันพร้อมกับท้าพิสูจน์เจ้าแป้งฝุ่นคุมมันตัวนี้เลยค่ะ เจ้า Lady Audrey นะคะ นี่เลยไปท้าพิสูจน์กันที่สวนจตุจักรเลยค่ะ ไปท้าแดดท้าฝนกันเลยเนาะว่าเจ้าแป้งฝุ่นตัวนี้เนี่ยจะคุมมันไหมจะรอดตลอดวันหรือเปล่านะคะ ไปชมกันเลย มาค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปเริ่ม Sunday Vlog ของเราในวันนี้นะคะ เรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นตอนแรกของเรานะคะ ก็คือการลงรองพื้นนั่นเอง วันนี้ปัดขอใช้เป็นรองพื้นของโจวีนานะคะ ของพี่แก้มกี้นั่นเอง ปัดใช้เบอร์ ศูนย์สอง นะคะ มา เริ่มลงรองพื้นกันเลยดีกว่านะคะ อืม แล้วเราก็ต้องมีฟองน้ำคู่ใจค่ะ ฟองน้ำไข่ เกลี่ยไปเลย อืม เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ วันนี้ค่ะ เราจะพาทุกคนไปท้าพิสูจน์แป้งฝุ่นคุมมันกันเนาะว่าจะคุมมันได้ขนาดไหนอยู่ได้ทั้งวันสมชื่อหรือเปล่า วันนี้นะคะ อากาศก็คือ ร้อนมากช่วงนี้ก็คือเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนตกบอกเลยค่ะว่า ไม่ไหวจริงๆกับสาวไทยนะคะหน้าก็จะแบบมันๆย่องๆเยิ้มๆกันไป แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะ ทุกคนอย่าลืมลงที่คอกันด้วยนะ ตอนนี้ก็คือแสงดีมากแอบมาถ่ายนะคะ ตอนกลางวัน ประมาณเที่ยงได้แล้วล่ะค่ะ ขอแอบลงคอนซีลเลอร์อีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าใต้ตานี่โหดำคล้ำมากๆเลยมา พักผ่อนน้อยนะคะ ต้องบอกว่าเพิ่มคอนซีลเลอร์ให้กับใต้ตาเยอะๆหน่อย รองพื้นไม่พอค่ะทุกคน พอมีแบบฟองน้ำนี่เนาะ ก็คือว่าจะเสร็จเร็วมากสำหรับรองพื้นและคอนซีลเลอร์นะคะ ตอนนี้ก็คือหน้าเนียนกริบในระดับหนึ่งแล้วเนาะ ต่อมาค่ะเราจะมาที่ นางเอกของเราเลยดีกว่าค่ะ แป้งฝุ่นของเรานะคะ แป้ง Lady Audrey นั่นเอง ก็จะมีสองสีเลยค่ะ เป็นสี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ เป็น Peach Parfait นั่นเอง แล้วก็เบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ เป็น French Vanilla นั่นเองค่ะ วันนี้ลูกปัดขอเลือกเป็นเบอร์ ศูนย์ศูนย์สอง นะคะ French Vanilla นะคะสำหรับผิวขาวเหลือง หรือว่าสีผิวสองสีก็สามารถใช้ได้เลยค่ะ เพราะว่าเนื้อแป้งเนี่ยจะมีความเนียนละเอียดมากๆเลย แล้วก็จะมีเป็นสีเหลืองอย่างนี้เลย อ่ะ ขอแกะก่อน เนื้อแป้งของเขานะคะ ก็คือเนียนละเอียดมากๆเลยค่ะ แป้งของเขาก็จะเป็นเนื้อละเอียดแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อสีเหลืองๆแบบนี้เลย สามารถใช้ได้ ทั้งสีผิวขาวเหลืองแล้วก็สีผิวสองสีนั่นเองค่ะ มาค่ะ ลูกปัดก็จะขอแบบว่าจุ่มๆพับนะ เป็นการเบรกใต้ตาก่อนเนาะ เพราะว่าระหว่างวันเนี่ยใต้ตานี่คือก็จะตกร่องง่ายมากๆ ขอแบบเบรกไปก่อน แล้วก็เป็นคนที่หน้ามันช่วง T-zone มากๆ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเจ้าแป้ง Lady Audrey ตัวนี้เนี่ยเหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายมากๆ เพราะเป็นสูตรอ่อนโยนค่ะทำมาจากข้าวเจ้านั่นเอง บอกเลยว่าใช้แล้วต้อง love love แน่นอนสำหรับผิวแพ้ง่ายนะคะ แถมยังคุมมันตลอดวันอีก แต่ว่าเรื่องคุมมันเนี่ยเราจะไม่ยอมค่ะเพราะเราจะไป test กันวันนี้ทั้งวันเลย ที่สวนจตุจักรเนาะอืมขออวดก่อนดีกว่าว่าเจ้าแป้ง Lady Audrey ตัวเนี้ย คือเป็นแป้งนางงามอีกด้วย เพราะว่าใช้ในกองประกวด Miss Grand ด้วยค่ะทุกคน เลิศมากๆบอกเลย คุณสมบัติคือว้าวสุดๆอืม แล้วเราก็เอาแป้งมาวนๆอีกสักหนึ่งทีค่ะ เพื่อให้มันกลืนไปกับใบหน้ากลืนไปกับผิวของเรานะคะ ดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น อืม แต่ว่าเราก็ลงรองพื้นที่คอเนาะเราก็อย่าลืมเซ็ตที่คอด้วย อ๋อ วนๆเลยค่ะทุกคน เป็นการเซ็ตรองพื้นง่ายๆ อืม สบายๆเนี่ย เวลาไม่ถึงห้านาทีนี่ตอนนี้คือแบบว่าแต่งหน้าจะเสร็จแล้วนะ ใช้ได้กับ everyday look ด้วยนะทุกคน อืม กริบค่ะ งั้นเดี๋ยวลูกปัดขอตัวไปแวะเขียนคิ้วก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะมา คุยกันต่อเลย มาค่ะทุกคนตอนนี้คิ้วปัดก็ได้แล้วนะ มาเติมสีตากันนิดนึงเนาะ ตาจะได้ไม่โลนเนาะ อืม เป็นสีแชมเปญแบบว่าทาไปเลยทั่วเปลือกตาค่ะ ง่ายๆชิวๆเพราะวันนี้เราจะไปเดินสวนจตุจักรกันเนาะ ต้องแต่งหน้าหนักหนาอะไรมาก ลุคแบบ everyday look ก็ได้ วันชิวๆก็ได้ อ่ะพอ เราก็มาไฮไลท์หัวตากันนิดนึง ตัวนี้ก็คือทั้งใช้ไฮไลท์หัวตาแล้วก็ ใช้ไฮไลท์ตรงจมูกด้วยเนาะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะ เรายังไม่มีแก้มกันเลยมาเติมแก้มกันสักนิดหนึ่ง สีแบบออกชมพู peach peach คิ้วคิ้ว ตรงนี้นะ อืม แก้มมาจ้า กินมะเขือเทศวันละยี่สิบลูก อมชมพูนิดนึงแบบระเรื่อระเรื่อ มาค่ะทุกคน ขั้นตอนสุดท้ายของเราไม่สุดท้ายสิ ก่อนจะสุดท้ายแล้วกัน เป็นการ ดัดขนตาก่อนเนาะ มาค่ะ แล้วก็ปัดมาสคาร่ากันเลยนะคะทุกคน ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วจะได้ไปเดินจตุจักรกันแล้ว แต่ก่อนไปเดินจตุจักรแอบอยากไปกันคิ้วมากเลยเพราะตอนนี้คิ้วรกมาก เขียนคิ้วแบบว่ายากมากๆเลยค่ะทุกคน เป็นคนที่ขนตาน้อยมากๆเลยค่ะ ขนตาเหมือนขายุงอะค่ะ บอกเลยว่าช่วงนี้ฝนตกหนักมากๆ แต่ตอนนี้ฝนไม่ตกนะคะ เหมือนว่าเป็นใจอยากจะให้เราเนี่ยไปถ่าย Sunday Vlog ให้เพื่อนๆดูเนาะ ท้าพิสูจน์แป้งกันเลยว่า จะคุมมันขนาดไหน เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ มา เก็บของกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวตอนใกล้ออกจากบ้านเนี่ยปัดจะเช็คหน้าก่อนหนึ่งรอบนะ เก็บของสักแป๊บนึงนะ ตอนนี้ปัดก็อยู่บนรถแล้วเนาะกำลังที่จะเดินทางไปที่สวนจตุจักรนะคะ ไปเพื่อพิสูจน์เจ้าแป้งฝุ่นคุมมันตัวนี้เลยค่ะ เจ้า Lady Audrey ตัวนี้นะคะท้าพิสูจน์กันเลยว่าจะคุมมันจริงไหม จะอยู่ที่ All Day สมชื่อหรือเปล่าค่ะ ไปพิสูจน์กันเลย เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะลูกปัดก็มาถึงสวนจตุจักรเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะตอนนี้ค่ะบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมากๆเลยตอนนี้ฝนกำลังปรอยอยู่เนาะลูกปัดก็เลยแอบไปสอยหมวกมาค่ะราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นน่ารักมากๆเลย ไปเดี๋ยวนี้เราจะพาไปเดินเล่นกัน พร้อมทดสอบ แป้งด้วย ไปดูกันค่ะ มาจตุจักรนะคะ ต้องกินโค้กวุ้นเลยกำลังเป็นที่นิยมในกระแสโซเชียลเลยใช่ไหมตอนนี้โค้กวุ้นแก้วละ ยี่สิบห้า บาท พี่เขาบอกว่าปั่นตั้งแต่ตีห้าเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันต่อเลยดีกว่า มาดูกางเกงสีไหนดี ทีนี้ มาสวนจตุจักรก็ต้องนี่เลยมะม่วงน้ำปลาหวานกะปิเนาะ วันนี้นะคะ ลูกปัดก็ได้ของมาเพียบเลยพร้อมที่จะกลับบ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะห้าโมงแล้วเนาะเรา makeup ตั้งแต่เที่ยงเออเดี๋ยวเรากลับไปปิดคลิปกันที่บ้านเลยดีกว่าค่ะ แล้วก็ไปเช็คหน้ากันว่าอยู่ตลอดวันไหมคุมวันตลอดวันจริงไหมไปค่ะ ต้องกินของหวานก่อน ตอนนี้มาแวะกันที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะ หกโมงแล้ว จะกลับตั้งแต่ห้าโมงไม่กลับ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ลูกปัดก็ได้กลับมาถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มแล้วล่ะค่ะ เราแต่งหน้ากันตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มก็เป็นเวลาแปดชั่วโมงพอดีเลย มาเช็คหน้ากันสักหน่อยดีกว่าค่ะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คุมมันหรือเปล่า หรือว่ามีตรงไหนเยอะไหม ต้องซับหน้าให้ดูก่อน ซับนิดนึง วันนี้ทั้งวันนะคะ คือไม่ได้เติมแป้งเลย เติมแต่ลิปเนาะ อืม ไม่มีความมันเลย มีแต่แบบว่าเหมือนไฮไลท์วิงวิงนิดนึง นี่ดูใกล้ๆเลย ไม่มีความมันบนใบหน้าเลยนะคะ ก็ถือว่าคุมมันได้ดีตลอดวันจริงๆค่ะนี่ซับออกมาแล้วว่าไม่มีแป้งเลย ไม่มีรองพื้นหลุดติดมาเลยนะคะ ก็ถือว่า แป้งฝุ่น Lady Audrey เนี่ยเขาคุมมันตลอดวันสมชื่อจริงๆเลยนะคะนี่มีสองเบอร์เลยนะคะมีทั้งเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งและเบอร์ศูนย์ศูนย์สองค่ะเบอร์ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับผิวอมชมพูค่ะและเบอร์ศูนย์ศูนย์สองสำหรับผิวขาวเหลืองหรือว่าสีผิวสองสีนั่นเองก็สามารถใช้ได้เนาะใครที่อยากจะลองมาซื้อลองมาตำนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยทางออนไลน์ค่ะทั้ง Facebook Fanpage ของ Lady Audrey หรือว่าวัตสันออนไลน์นะคะ Shopee Lazada ก็สามารถสั่งซื้อได้เช่นกันค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะลูกปัดก็ต้องขอปิดคลิปแล้วก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วละค่ะยังไงฝากติดตามลูกปัดคลิปหน้าด้วยนะคะว่าลูกปัดจะพาไปรีวิวจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกยังไงก็อย่าลืมติดตามนะคะแล้วก็ยังมีช่องทางติดต่ออื่นอีกนะคะตามด้านข้างนี้เลยทั้ง Facebook แล้วก็ ไอ จี ยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ